สบายดีจ้าพี่น้องสุขุสุคน
สบายดีลุงป่านาอา
มาอุ้ม <laughs> วันนี้พากันหยุดแล้วรถโดยสารวันนี้จะพากันเมื่อบ้านกำลังเดินทางไปเมื่อบ้านเด้อพี่น้อง เอาไปเอาอันน่ะเครื่องฝากจากอันน่ะ พี่สมเพิ่นซื้อของมาฝากนำแม่น้อยแม่น้อยไปเอาอยู่มุกดาหารสาวนางกำลังพากันเอาไปเอาเครื่องอยู่เฮือนแม่น้อย สาวนางกะ ขอบใจพี่สมหลายๆเด้อที่ซื้อของมาฝากสาวนาง <laughs> ขอบใจหลายขอบใจป้าสมนะแม่ลูก
ขอบใจเด้อ
ซื้อขนมข้าวต้มมาให้น้องใหม่น้องมิว ขอให้เอื้อยสุขภาพแข็งแรง ค้าขายก็ให้ได้ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรือง <laughs> วันนี้เรากำลังพากันไปเอาเด้อพี่น้อง วันนี้เรากำลังเดินทางมาบ้านแม่น้อยก่อน สิพากันเมื่อบ้านเมื่อดำนาจักอาทิตย์หนึ่งจังจะพากันกลับคัน เมื่อเบิ่งก่อนถ้าว่ามัน ยากหลายกะพุ่นแหละอยู่แล้วดำนาพุ่นแหละจังได้มาพี่น้อง หยุดแล่นรถตั้งหลายมื้อพุ่นแหละ มาดำนาซอยอัน ผู้สัญญาบ่โอ้มาดำนาสนางก็สิลองดำเบิ่ง ว่าสิเป็นหรือบ่เป็น <laughs> เข้ามาเอาของเด้อจ้าพี่น้องเอาแม่น้อย
ไปพี่น้อง
เออเห็นน้องนัดเห็นวานนี่
ขอบใจวิทย์สาวนางพี่น้องเลย
ขอบใจหลายๆ
กับขนมของน้องส่งฝากเพิ่นพี่น้อง
ขอบใจทั้งพี่สมขอบใจทั้งแม่น้อยที่เอามาให้ขอบใจหลายๆเออเอา
มีขนมมีอันครีมทาผิวด้วยสาวนาง แล้วก็ เอาเกลือแร่ในบอกมึงเด้อ
ขอบใจกระสมหลายๆเด้อ
เอาให้เด้อ ฝากของให้น้องสนาง
<laughs> แม่นที่ผักคล้องให้
เกลือแร่สนางเด้อ
แน่เครื่องคล้องกะ น้าขึ้นแล้วเนาะ
แม่น
<laughs> ม่วนบ่ไปหมุก
ฮะ
ไปเที่ยวนะคะ
โอ้ม่วนได้
เห็นอยู่ในคลิปเออว่าคักอะไรวะ
นี่เด็กๆนี่ลูก
ขอบใจป้าน้อยแล้วไหมลูก
แทนดินเบิ่งหาเกลือแร่ก็เด้อมันหาบ่เห็นเด้อบ่เด็กนะ ไฟฟ้าอยู่ไสเด้บัดนี้เนาะ ย่างลงบอกไว้เลยนี่เด้
<laughs>
แบ่งกัน
เออก็เลย ใจขอบใจ
เมื่อยๆเขาจะได้กินเกลือแร่ดำนาเมื่อยเจ้านะ
แม่นแม่น
ของใคร
<laughs> บางเทื่อก็สิได้อยู่หลายอาทิตย์พู้นแหละ
ขนมของเจ้านะลูกเอาไป
2-3 อาทิตย์พู้นแหละ คันหน้าบ่แล้วก็
อ้าว อยู่เพิ่งบ่นาง
นะ ประมาณ เบิ่งก่อนคันอ้ายน้องเพิ่นบ่ยากหลายก็
2-3 ทิศแล้วเนาะ
เอออยากดำให้มันแล้วแหละ
โอ้ก็สิเดือนหนึ่งแล้วเนาะ
อีแม่ก็ ข้าเอาลานเด้ยากเด้ไม่ผู้เอาลานสวยลาว
เออ เมื่อบ้านแล้วสวันใหม่สวันใหม่เมื่อบ้านแล้ว
<laughs> เดี๋ยวสิไปกันเด้อแม่น้อยขอบใจขอบใจ
ใจขอบใจคือกันเดินทางปลอดภัยเด้อ
พากันเดินทางไปบัดนี้
เมื่อบ้าน
ไปแล้วอีก2-3 ทิศเจอกัน
เข้าพรรษาพอดีเนาะ
<laughs> แม่น
อาทิตย์หน้าเข้าพรรษา
<laughs> เอาไหมเอา บ๊ายบายให้กัน <laughs> น้องใหม่น้องมิวดีใจพากันคนขนมขอบใจแล้วแม่ลูกขอบใจผสมอีก
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อว่ะขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆ
<laughs>
ถ้าวิธีสามอัน
เออสามอันก็พากันกินลูก
นะ รถคือกัน แม่บ้านได้ ห้ามบอกข้าวกิน
ข้าวกิน
ไม่ก็บอกข้าวกิน
ลูกยังกินข้าวดิบเลยเออเอากินกินขนมมา
ขนมช็อกโกแลต ขนมช็อกโกแลต แล้วก็ ยังก่อนที่แม่นี่
อันนั้นเกลือแร่ลูกเกลือแร่ส่งใส่น้ำกินเลย
กินกันเด้อ
อะไร
อันนี้ขนมช็อกโกแลต
เออ น้ำช็อกโกแลตเอา
สตรอเบอรี่
เป็นดีใจเป็นคนเบิ่ง
กระเป๋าก็มีนะจ้า
กระเป๋าก็มีนะจ้า
อ้าวมีข่าวในแม่นี่ ตอนไหนกะ
อันนี้เราก็เดินทางมาฮอดเมืองพาลานแล้วเด้อจ้าพี่น้อง พาลานไซ
เป็นระยะระยะพี่น้องเอ้ยเพื่อสอดบ้าน
บัดนี้เราก็สิฮอดทางเข้าบ้านแล้วเด้อจ้าพี่น้อง วันนี้หัวซุกหัวซนแล้วบัดนี้พี่น้องฮอดทางเข้าบ้านแล้วทางเพแหน่
เออ
เออเราก็แวะเข้านี่บัดนี้พี่น้อง
<laughs> เออ เออ
ค่ะ
เอาหมดละ
หนทางพี่น้องเริ่ม <laughs>
เจอกับความเปื่อนหมดแล้ว
ทางเพหลายแล้วฝนตกเลยพี่น้องกับรถใหญ่เพิ่นเที่ยวเขามาเอาเถาเอาถ่านแหน่ อึบอึบอึบ อืม
โอ้ฝ่ายบ่ถึงทางเฮาบ่ลืมทาง มันสิได้เข้ามาทางที่
น้องลงลุมนี่ ทางก็สิเป็นระยะระยะตัวดีแน่ตัวเพแน่ เพื่อนซานบ้านสองคนแถวแคมทางพี่น้อง ใครแต่เฮามามื้อแดดเนาะค่ะฝนตกในแห้งเขาบ่ได้เลย
ฝนตกคาดแต่ละแต่ละแต่ละ
ทางมื่นเลยแหละ
แต่ต้องคอยแบบ
พี่น้อง ตรงไหนตรงนาโอ้ทางนี้ก็ดำหมดเลยเนาะเละเขียวแล้ว อันนี้เฮาก็ฮอดหมู่บ้านแต่ละบ้านแต่ละบ้านเลยจ้าพี่น้อง หนทางก็ เสียงรถกระดังอ่อนแอนอ่อนแอน แล่นทางนี่แห้งหนัก แห้งเพ รถกาเพแล้ว
อีกหลายสนุนเติบเลย
ยังอีกผ่านหลายบ้านเติบพี่น้อง อีก2-3บ้านพอ วัดบ้านสนน เฮียน แล้วรถคือหลายเนาะเป็นคนมาหยังเนาะ
รู้จัก
โอ้หนทางเลยพี่น้องฮะ คอยไปคันมาตอนแรงอะแห้งสิบ่ได้อันนั้นเลย แห้งสิบ่รู้จักทางเลย ก็ผ่านอีกบ้านหนึ่งยังอีกบ้านหนึ่งอีกจึงจะฮอดบ้านหนองบัวลาว
ไอ้ชีฮอดแหละ
เออ อึบอึบอึบโห เพื่อนคนต้องให้ออกหน้าหมดแล้ว หลังกระท่อมน้อย
มีคนอยู่
มีคนอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้เครื่องเต็มอยู่ ออกหน้ามันจังเนาะ ไปใส่ หนทางพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องพวก ฮอดบ้านทับเลยแบบนี้หนทาง สะพานบ้าน สนุนก็มีสนุน1สนุน2สนุน3พี่น้องเอ้ย <laughs> หลายสนุน บ้านสุดท้ายแล้ว แล้วก็จังต่ออีกเนาะฮอดบ้าน เราเขาเพิ่นเอาผ้าบัดพกเอา นางซุ่มนางแซวกันในกองตลาด ก็จะเป็นโรงเรียน ของเขตอนุรักษ์องมัง ไปมาหอดทางในแห้งอันนั้นเลยพี่น้องโห อ๋อ เรื่องผมเมื่อแน่ทางนี้ <laughs>
คัก
ขักหลายขักหลาย ใกล้สิฮอดบ้านแล้ว <laughs> ทางไปแห้งอันนั้นเลย
เกี่ยว
หัวแล้วหัวจมแล้ว เป็นลานเลยพี่น้อง
ยี่น้ำลาย
มันฝนตกแห้งนี่หันหัวตัวนี้หันไปเอาบ่ได้ โอ้ธรรมชาติงามหลายงามหล
อย่าง
ล้างรถก่อนล้างรถก่อน
าย อุ้มมันสิจอดน้ำจอดน้ำมาจอดรถล่าง
ฮะ
จอดรถลงล่างเลยพี่น้อง
ย่านดิ แม่บ่ใส่เกิบเลยบ่
บ่ลงกันอย่าลง
ฮ่า
เรื่องนี้พี่น้อง
โดดลงเลยพ่อ
วันนี้เราก็มาฮอดบ้านเลยเด้อจ้าพี่น้อง
เดี๋ยวเลยดิพ่อ
นี่ร้านขายเครื่องป้า
พ่อ เดี๋ยวเลยดินะ
ฮอดเฮือนแล้วฮอดเฮือนแล้ว นี่ฮอดเฮือนแล้ว น่าเหยียบแตกอีก ฮอดเฮือนแล้วป้าเพิ่นก็เปิดร้านขายเครื่องอยู่เฮือนหน้าเฮือน พอได้ขายอยู่ได้ หลอกตอกแตก